สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหลังจากหายไปนานครับใน คอนเทนต์ปากเก่งก่อนเกมนะครับ วันนี้ <coughs> มีคอนเทนต์ปากเก่งก่อนเกมในเรื่องของศึกแดงเดือดแรกของซีซั่นนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูล ยอดทีมแห่งเมืองลิเวอร์พูลเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นะครับในศึก แดน Red War หรือแดงเดือด ซึ่งจะเป็นในฝั่งของ ลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านนะครับ วันนี้เจอกัน วันนี้เนี่ยในช่วงเวลาไทยนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะ ถ่ายทอดสดทาง Monomax นะครับ AIS Play นะครับหรือช่องทางทางธรรมชาติที่สะดวกดูกันไปนะครับ ซึ่งในวันอาทิตย์นี้นะครับเป็นศึกแดงเดือดที่จะเป็นโอกาสให้แมนยูไนเต็ดนะครับมีโอกาสไล่จี้ลิเวอร์พูลเหลือเพียง 2 แต้มนะครับหากสามารถบุกคว้าชัยที่แอนฟิลด์ได้นะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะที่ แกว่งๆนะครับก็คืออยู่ในช่วงฟอร์มตกแพ้ 3 นัดรวดเลยนะครับตั้งแต่ก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ มาดูในส่วนของ ตัวผู้เล่นกันก่อนครับณสนามแอนฟิลด์วันนี้ครับในฝั่งลิเวอร์พูลอาร์เนสล็อตยืนยันว่าในส่วนของอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยและไรอันกาเฟนแบก ในส่วนของตัวเซนเตอร์แบ็กกับกองกลางตัวรับเนี่ยจะมีความฟิตพอที่จะลงบทในศึกแดงเดือด นัดแรกของฤดูกาลนี้ได้นะครับแต่ในส่วนของอาริซองเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ยยังเจ็บรักษาตัวเป็นอย่างต่ำนะครับอย่างน้อยอีกราวๆสัปดาห์เลยนะครับจากการเจ็บนะครับและแนวรับดาวรุ่งอย่างโจวานนี่เลโอนี่ที่เพิ่ง ย้ายมาใหม่จากอิตาลีก็ปิดเทอมยาวไปก่อนเพื่อนเลยครับในรายของวัตารุเอนโดก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นฟิตนะครับแต่จะต่อให้หายยังไงก็แล้วแต่ก็อาจจะเป็นแค่ ในส่วนของตัวสำรองเท่านั้นนะครับ ในส่วนของโมเมซาลาห์หลังจากพาทีมชาติอียิปต์ตีตั๋วฟุตบอลโลกได้สำเร็จแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวใช้โอกาสนี้นะครับในการพลิกฟอร์มที่จะช่วยให้ทีม กลับมาอยู่ในฟอร์มของซิ่งของวาที่มีโอกาสลุ้นแชมป์กันต่อไปซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผลการแข่งขันฟุตบอลของ คู่อาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย เป็นผลที่ทำให้ในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากต้องชนะให้ได้นะครับ นะฮะแล้วก็ แมนในส่วนของฝั่งแมนยูมาเตะกันบ้างแมนยูไนเต็ดเนี่ย รูเบนอโมรินนะฮะจะไม่มีลิซันโดมาติเนสนะครับปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาฟ้าขาวเนี่ยที่ยังอยู่ในช่วงอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูอาการเจ็บเข่าอยู่ต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ครับในขณะที่2นักรับอย่างนูแซมาสราอุยแล้วก็เฮดันเฮฟเน่ก็ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะครับว่าจะพร้อมลงในเกมนี้ไหมอย่างไรก็ดีนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยบรูโน่ ฟาร์นันเดส กาเซมิโร่แล้วก็อามัดดิยาโลนะครับ3กองกลางตัวทำเกมของทางฝั่งแมนยูที่กลับมาจากการรับใช้ชาติเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยได้พักในการซ้อมเมื่อวันซืนนะครับก็จะมีชื่อในการลงเล่นรวมถึงมาเตอุสคุนยาซึ่งพาซ้อมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นการพักฟื้นเป็นโปรแกรมพักฟื้นร่างกายของทางสโมสรนะครับเพื่อให้นักเตะมีความฟิตมีความสดของร่างกายนะครับ แต่ในส่วนของคุนย่าเนี่ยอาจต้องลองสำรองอีกครั้งหนึ่งนะครับรอโอกาสลงสนามต่อจากสามประสานอย่างของเมสันเมาส์เบนจามินเชสโกแล้วก็ ไรอัน เอมเบอร์โมนะครับแดนกลางมีเซอร์ไพรส์มานิดหนึ่งครับมีมานูเอล อูกาเต้นะครับเป็นตัวจริงหลังจากหลุดโผ ทีมชาติอุรุกวัยสภาพร่างกายจะสดกว่าเกษมิโรจน์นะครับซึ่งก็ต้องมาดูใจอโมริมกันว่าจะเอาเก่าหรือเอาสดลงก่อนในส่วนของเกมคืนวันนี้นะ นักเตะทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะลงสนามนะครับในฝั่งลิเวอร์พูลนะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้มาบาดาชวิลลี่นะครับ แบ็คขวาเนี่ยจับดูเบื้องต้นเนี่ยในรายชื่อเอาโดมินิกสโบสไลมายืนก่อนนะครับ แล้วก็มีอิบริมาโกนาเต้เวอร์จิลฟันไดแล้วก็มิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายนี่เป็นสัญชาตินักเตะแม็กยาหรือ ฮังการีนทั้งคู่เลยนะครับน่าเป็น line up ตามนี้ ส่วนกองกลางจะมีแรนกาเฟนแบกเคอร์ติสโจนแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ แล้วก็ฟอเรนเวียต แล้วก็โคดี้กักโปนะครับส่วนหน้านี่จะเป็นฮูโก้เอกิติเก้หรือน้องเก๋นี่เองนะครับในส่วนของรายชื่อที่คาดว่าจะลงนะครับซึ่งก่อนแข่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรายชื่อหรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ส่วนฝั่งแมนยูครับมาในระบบ 3-4-3 สไตล์ของอโมริมเขานะครับผู้รักษาประตูเป็นเซอร์เนอร์ลัมเมนส์นะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวมีเลนี่โยโรนะครับมาไตเดลิกส์แล้วก็ลุคชอนะครับ กลาง4ตัวจะมีดิโอโก้คาดาโลนะครับบูโน่เฟอร์นันด์แล้วก็มานูเอลอูกาเต้ยืนคู่กลางก็แล้วก็มีแพทริกดอกกูเป็นฝั่งซ้ายนะครับหน้า3ตัวมีไบรอันเอมโบโมเบนจามินเซสโกนะครับเมสันเมาส์นะครับเป็น3แนวรุกคาดว่าความน่าจะเป็นของเกมนะครับทั้ง2ทีมนี้นะฮะอยู่ต่างขั้วกันตลอดหลังๆโดยเฉพาะลิเวอร์พูลบินสูงดีแต่กลับสะดุดพ่ายนัด3นัดรวดนะแมนยูเริ่มทรงมาแล้วนะเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะกระท่องกระแท่งบ้างก็ตามทีแต่ผลงานนอกบ้านยังไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้เหมือนกันนะครับงานนี้น่าจะ ในส่วนของผลความแข่งขันเนี่ย ดูแล้วนะครับในส่วนของ ฟอร์มในส่วนของสภาพทีมล่าสุดเนี่ยคาดว่าลิเวอร์พูลอาจจะชนะไปได้ในส่วนของสยามสปอร์ตให้สกอร์ชนะ3-1เลยนะครับ และในส่วนของทางฝั่ง การวิเคราะห์ของผมเอง สยามสปอร์ตให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 ในบ้านแต่ผมมองต่างกันครับผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นงานง่ายแน่ไม่ใช่งานง่ายแล้วถ้าหากว่า line up ชื่อนักเตะ เป็นไปตามที่ได้ระบุแล้วก็ได้แจ้งเอาไว้เนี่ยผมว่าเหนื่อยเพราะว่าการที่เอา โดมินิก สโบสไลซึ่งเป็นตัวกองกลางธรรมชาติไปยืนแบ็คขวาขัดตาทับถามว่าเล่นได้ไม่ได้ แต่ว่าในธรรมชาติของเขาเขาก็จะทิ้งตำแหน่งขึ้นไปเติมกลางโดยที่ลืมและอาจจะใช้พลังโดยสิ้นเปลืองโดยปริยาย และในส่วนของฟลอเรนเวียต นะครับยังมองไม่เห็นในเรื่องของความคลิกกับเกมแม้จะเล่นมาหลายนัดแล้วก็ตามทีซึ่งต้องใช้เวลานานในการปรับตัวเพราะนั้นเนี่ยในการที่จะปล่อยฟลอเรนเวียตลงไปเลยตลอดเหมือนกับทุกๆเกมที่ผ่านมาผมมองว่าเป็นความเสี่ยงของลิเวอร์พูลแล้วในการที่จะทำเกมลุกเจาะเกมลุกรวมถึงอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งไม่ได้อยู่ในสภาพที่ฟิตเต็มร้อยเต็มถังและก็ผู้รักษาประตูที่เป็นจอร์จี้มาบาดาชวิลลี่ ที่อาจจะไม่มีความเหนียวเท่าอาริซงเบเกอร์ซึ่งในนัดก็เห็นมาแล้วว่าอาริซงเบเกอร์มีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้หงแดงไม่เสียประตูและไม่เป็นรองในช่วงสถานการณ์คับขันดังนั้นมาบาดาฟิลี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะ เป็นผล เป็นตัวแปรในการแข่งขันวันนี้ในส่วนของทางฝั่งแมนยูครับต้องมาดูกันว่าวันนี้อโมริมดูใจของอโมริมว่าจะส่งอูกาเต้ลงก่อนหรือคาเซมิโร่ลงก่อน แต่ถ้าอโมริมเน้นในเรื่องของความปลอดภัย play safe ก็อาจจะเอาคาเซมิโร่ลงก่อน นะครับแต่ถ้าหากอโมริมมองในแง่ของการที่คิดจะมีแต้มหรือจะเอาทุบ3แต้มจากลังลิเวอร์พูลกลับไปเนี่ยอูกาเต้น่าจะได้รับโอกาสมาลุ้นกันครับว่าในฝั่งของเบนจามินเชสโกกับอามัดดิยาโล และไบรอันเอมโบโมจะสร้างความวุ่นวายความโกลาหลให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลได้ขนาดไหนซึ่งทางฝั่งของเอมโบโมเนี่ยน่ากลัวมีความเร็วมีความแข็งแกร่งมีทักษะที่ดีครับแล้วก็มีความเข้าใจในทีมมีความ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามีความสามารถในการเล่นเป็นทีมมากนะครับเก็บบอลก็ได้ไปเองก็ได้นะครับส่งให้เพื่อนทำก็ได้ตรงนี้น่ากลัวแล้วก็อันตรายสำหรับทางฝั่งของลิเวอร์พูลมาดูกันว่าทางฝั่งของเอมโบโมเนี่ยถ้าเล่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะเล่นทางด้านขวาซึ่งจะต้องปะทะกับโดมินิกสโบสไลซึ่งตรงเนี้ย จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมในกรณีถ้าหากแมนยูได้สวนกลับแล้วสโบสไลขึ้นเติมสูงหลังตรงนี้หลุดโคนาเต้เอาเอมโบโมไม่อยู่แน่นอนครับเวอร์จิลฟานไดช่วงหลังก็ตามสภาพตามอายุการใช้งานความเร็ว หายไปความเชื่องช้าเข้ามาทดแทนความแข็งแกร่งอาจจะยังมีครับทางบอลอาจจะยังมีแต่ในเรื่องของ speed บอล speed ในการวิ่งไล่ ต้องยอมรับว่าเป็นไปตาม สัจธรรมในเรื่องของอายุนะครับ มาดูกันครับว่าเกมนี้จะ เป็นยังไงแต่ในส่วนผมมองให้เป็นผลเสมอกันครับเสมอกัน 0-0 1-1 2-2 แล้วแต่สกอร์ที่จะเกิด แต่ถ้าหากว่ากรณีลิเวอร์พูลโดนก่อน มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่หงจะคาบ้านนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามมาชมกันครับว่าเกมวันนี้จะจบลงยังไงจะเป็นบทสรุปแบบไหนถ้าแมนยูชนะแมนยูจะจี้หงเหลือ2แต้มนะครับแต่ถ้าหงแดงชนะก็จะขึ้นไปทาบในตำแหน่งของจ่าฝูงนะครับไล่บีของหัวตารางได้อีกในคำรบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคอยดูคอยเชียร์กันแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ครับลากันไปก่อนนะครับมาสั้นๆไวๆนะครับผลผู้การแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย